เด็กช่าง สิ่งมีชีวิตมหัศจรรย์ที่จากชื่อแล้วก็คิดว่าจะเป็นการช่าง เป็นวิศวกรผู้สรรสร้าง แต่ภาพในสื่อกลับมักนำเสนอเด็กช่างออกมาในมุมมองช่างแม่ง แต่ผมว่าไม่ใช่เด็กช่างทุกคนจะเป็นแบบนี้ เพราะช่างบางคนที่ผมรู้จักก็เป็นทั้งนักกีตาร์ผู้อาศัยอยู่กับลูกของเขา
Spies sapping my sentry.
หรืออาจจะเป็นช่างประปาที่กระโดดเข้าไปในท่อเพื่อตามหาเจ้าหญิงที่อยู่ในปราสาทถัดไปและแม่ของคุณ แต่ถึงกระนั้นก็มีช่างคนหนึ่งที่ผมไม่เคยลืมในวัยเด็ก และเขาไม่ใช่ช่างแอร์ในตำนาน แต่คือเขาคนนี้
Engineering.
โดยช่างผู้นี้เคยมาเข้าบ้านผมตั้งแต่เด็กๆ แม้ว่าผมจะไม่ได้เรียกเขาก็ตาม แต่สิ่งที่เขาทำกลับไม่ใช่การซ่อม แต่เป็นการเปลี่ยนรถฐานบ้านของเด็กตาดำๆคนหนึ่งใน Red Alert ให้กลายเป็นของฝั่งตรงข้าม เสมือนกับการที่คุณโดนพรากจากครอบครัว โดยเด็กช่างผู้นี้มีความสามารถมากมาย แม้ผมจะไม่รู้ว่าเขาจบที่ไหนทำงานอะไรมาก่อน แต่เขาก็สามารถทำได้ทุกอย่างในชั่วพริบตา ตั้งแต่การซ่อมสะพาน ซ่อมบ้าน ซ่อมกำแพง และซ่อมสภาพจิตใจของคุณ นี่ยังไม่รวมถึงความสามารถที่เปรียบเสมือนอีกด้านหนึ่งของเหรียญที่เขาสามารถยึดฐานไฟฟ้า ยึดรถบ้าน ยึดป้อม รวมถึงยึดแม่ของคุณ